สวัสดีค่ะแอดวาน episode นี้นะคะก็มีไฮไลท์ค่ะ ของเรื่องราวตอนจบของตัวเอกหญิง 3 คนใน ซีรีส์จีนเรื่องนักจิตวิทยาหญิงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง on air อยู่อย่างรัวๆเลยค่ะ ทาง Youku นะคะ แอดวานเป็นหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะแปลกๆนิดนึงค่ะ เรื่องนี้เป็นผลงานของหยางสื่อนะคะ หรือว่าหยางจื่อที่พวกเรารอกันมานะคะ ว่าซีรีส์ของเธอเนี่ยจะได้ on air บ้างไหม แล้วก็เรื่องนี้มาแล้วค่ะ นักจิตวิทยาหญิงนะคะ เป็นการพลิกบทบาทค่ะ หยางจื่อแสดงได้ดีแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็บทนี้เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเธอก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันค่ะ เธอได้รับบทบาทดังกล่าวเป็นในเรื่องเป็นเฮอตุนนะคะ เหอตุน เหอตุน ดังนั้นการแสดงที่หลากหลายของหยางจื่อในละครเนี่ยจึงได้รับการคาดหวังอย่างสูงจากผู้ชมค่ะ ที่รอมานานด้วยนะคะ ก็แน่นอนว่าเรายังสามารถเห็นได้จากในละครเรื่องนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีตัวละครหญิงอีกหลายตัวที่คุ้นเคยมากเลย แล้วก็มีความสำคัญด้วย ซึ่งเรื่องนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ตัวเอกนะคะ ที่เป็นตัวเอกผู้หญิง มารู้จักคนแรกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดวานจะแนะนำตัวละครของหยางจื่อเป็นตัวสุดท้ายค่ะ นางเอกนะคะ นางเอกเป็นตัวสุดท้าย คนแรกนะคะ บทบาทในละครชื่อว่าเจ้าซีผิงค่ะ เจ้าซีผิงนักแสดงก็คือหนี่ผิงนะคะ ซึ่งในบทเนี่ยเล่นเป็นคุณแม่ของเฮอตุนนั่นเอง เจ้าซีผิงเนี่ยเป็นแม่ของเฮอตุน ซึ่งอันที่จริงแล้วบทบาทเนี้ยไม่ได้มีอยู่ในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็แน่นอนว่าบทบาทที่นี้ในละครเนี่ยก็มาแทนที่แม่ของเหอตุนในนวนิยายต้นฉบับค่ะ ในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยแม่ของเหอตุนนางเอกนะคะ คือโหดร้ายกับนางเอกมากในชีวิตในช่วงเด็กค่ะ แล้วเจ้าซีผิงในละครที่พวกเราเห็นไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เธอปฏิบัติต่อลูกสาวของเธอได้อย่างน่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ว่าความรักนะคะที่แม่มีต่อลูกเนี่ยก็จะแบบพวกเราจะดูแล้วมัน uncomfortable นะคะ คือรู้สึกว่ามันไม่สบายเท่าไหร่ค่ะ เหมือนมันจะมีความลับอะไรอยู่นะคะ ระหว่างคุณแม่กับคุณลูกนะคะ กับคุณลูกสาวสองคนนี้คือต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราจะ ได้รับบรรยากาศของความ เวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ มันก็มีทั้งความน่ารัก มันก็มีทั้งมีความลับต่อกัน แล้วมันก็มีทั้งรู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกไม่ ความสัมพันธ์ไม่ราบเรียบเลยนะคะสำหรับคุณแม่คุณลูกค่ะ ซึ่งต่อมาเนี่ยเจ้าซีผิงนะคะ ก็จะคืนดีกับลูกสาวของเธอในตอนจบนะคะ ซึ่งเหอตุนก็จะพาคุณแม่ไปเที่ยวรอบโลกค่ะ ลืมความทุกข์ในอดีต แล้วก็สามารถอยู่ด้วยกันนะคะสองคนแม่ลูกได้อย่างมีความสุขในอนาคต ซึ่งในละครตอนนี้ทั้งคู่ก็ไม่ได้แบบมาเถียงกันแบบเอาเป็นเอาตายนะคะ แต่ว่ามันเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างที่มากั้นอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะทำตัวน่ารักต่อกันนะคะ ในความเป็นคุณแม่คุณลูกเนี่ย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้ดูนะคะ เพื่อนๆจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศนั้นค่ะ ตัวละครนะคะ ตัวที่2ก็คือถังลี่ลี่นะคะ ตัวละครตัวนี้สวยค่ะ ถังลี่ลี่หรือว่านักแสดงที่มารับบทนี้ชื่อว่าเจี้ยนเหวินจือนะคะ ถังลี่ลี่แล้วก็เฮอตุนนะเฮอตุนคือนางเอกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันค่ะ และทั้งสองก็ได้พบแล้วก็รู้จักกันโดยบังเอิญนะคะ ถังลี่ลี่เนี่ยคือเธอมีปัญหาชีวิตเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่ปัญหาครอบครัวนะคะ ที่แบบพ่อแม่ก็ต้องแตกแยกกัน แล้วก็แฟนหนุ่มนะคะ ก็มาแบบเธอถูกทอดทิ้งค่ะ หลังจากที่คบหากันมานานแล้วนะคะ แล้ววิธีการทอดทิ้งของแฟนเก่าของเธอคือทิ้งเธอนะคะ ประจานท่ามกลางฝูงชนค่ะ สาธารณชนน่ะนะคะ ทุกคนรอบตัวของถังลี่ลี่ก็ดูเห็นว่าถังลี่ลี่เป็นตัวตลกนะคะ แล้วก็เห็นว่าเรื่องที่ถังลี่ลี่ถูกทิ้งเนี่ยเป็นเรื่องตลกค่ะ มีแค่นางเอกนะคะ ก็คือเหอตุนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ใส่ใจสนใจอารมณ์ของถังลี่ลี่จริงๆค่ะ เหอตุนก็เลยยืนเคียงข้างถังลี่ลี่นะคะ เฮอตุนเนี่ยเป็นเพื่อนที่น่ารักมากค่ะ คอยสังเกตนะคะ สังเกตจิตใจ สังเกตภาวะอารมณ์ของถังลี่ลี่ แล้วก็เหอตุนก็ยังใช้ร่างกายอัน <laughs> กระเปียกของเธอเนี่ยค่ะ อ่อนแอนะคะ เป็นผู้หญิงเอวบางร่างน้อยเพื่อปกป้องถังลี่ลี่อีกด้วย ถังลี่ลี่แล้วก็เฮอตุนนะคะ ก็ได้สร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้งตั้งแต่นั้นมาทั้งสองคนก็คือติดต่อกัน แล้วก็ในที่สุดก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยค่ะ เป็นเพื่อนหญิงที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งคู่ค่ะ ถังลี่ลี่เองก็คอยปกป้องเหอตุน เหอตุนเองก็คอยปกป้องถังลี่ลี่นะคะ แล้วก็เหอตุนถังลี่ลี่เนี่ยก็ยังสังเกตเห็นด้วยค่ะ ด้วยความเป็นเพื่อนสนิทนะคะ แล้วถังลี่ลี่ไม่ใช่นักจิตวิทยานะ แต่เธอก็สังเกตว่าเหอตุนก็มีเขาเรียกว่ามีความกังวลเกี่ยวกับจิตสภาพจิตของเหอตุนนะคะ ด้วยเช่นกันค่ะ ทางลี่ลี่นะคะ เธอก็ประสบกับ อย่างที่แอดบอกว่ามีทั้งปัญหาจากครอบครัวตั้งแต่วัยเด็ก แล้วก็มามีปัญหาชีวิตนะคะ แล้วก็ยัง ในตอนช่วงกลางๆของเรื่องก็มีประสบปัญหาเรื่องอาชีพการงานของเธอด้วยค่ะ ทีนี้หลังจากที่ปัญหาทุกอย่างมันก็ลุมเล้าเข้ามานะคะ เธอก็มีเหอตุนเนี่ยคอยมายืน อยู่เคียงข้างอย่างกล้าหาญค่ะ เพื่อช่วยถังลี่ลี่ขจัดปัญหาชีวิตเหล่านี้นะคะ คือให้เป็นแบบ เป็นที่ปรึกษาทางจิตวิทยานะคะและในที่สุดค่ะถังลี่ลี่อ่ะก็เลยแบบ ก็เลยเข้าใจก็เลยรู้ว่าชีวิตเธอต้องการอะไรกันแน่แล้วการที่ได้อยู่ใช้ชีวิตแบบไหนถึงจะมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นบทของถังลี่ลี่ในนิยายต้นฉบับเธอก็ไม่ได้เคียงคู่แล้วก็ไม่ได้ตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกับพระรองค่ะก็คือเธอมีความรู้สึกคือเธอรู้ตัวเองว่าถ้าเธอต้องการจะแต่งงานกับใครสักคนเนี่ยเธอจะแต่งงานกับคนที่หนึ่งนะคะคือเธอจะเลือกจากฐานะครอบครัวที่ดีแน่นอนแล้วก็ความที่มีพื้นฐานทางครอบครัวที่ดีค่ะเพราะว่าเธอไม่มีนะคะในจุดนี้เธอไม่มีนั่นเองเพราะฉะนั้น วิธีที่จะทำให้เธอมีความสุขที่สุดคือเธออยู่คนเดียวค่ะ <laughs> เธอก็ใช้ชีวิตคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเธอก็คือถังลี่ลี่จะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มีความตื่นตัวมากแล้วก็รักการทำงานนะคะเพราะว่า ถ้าเธอไม่มีงานคือเธอก็จะไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้วเพราะว่าครอบครัวก็ไม่มีนะคะพ่อแม่ก็คือแยกกันเธอไม่ได้รับความสุขอะไรเลยค่ะเพราะฉะนั้นงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอนะคะ เอาละค่ะตัวละครตัวที่3ก็คือเหอตุนหรือว่านางเอกของพวกเรานี่เองนะคะรับบทนี้โดยหยางจื่อค่ะ เธอเป็นเหอตุนนะคะเป็นนักจิตวิทยาหญิงแต่ว่าเป็นนักจิตวิทยาหญิงที่ไม่รักษาตัวเธอเองค่ะเธอได้แบบดูแลรักษาบำบัดจิตให้กับคนอื่นนะคะคือสามารถแก้ไขปัญหาทางจิตให้กับคนอื่นได้หมดเลยแต่เธอตัวเธอเองไม่เคยรู้เลยว่าเธอมีอาการป่วยทางจิตในระดับหนึ่งด้วยค่ะเหอตุนในวัยเด็กของเธอนะคะไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่ของเธอก็แปลกมากเช่นกันระหว่างคนสองคนนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ว่าบุคคลภายนอกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปล่วงรู้ได้ถึงความลับตรงนั้นนะคะไม่สามารถจะเข้าไปสอดแนมได้นั่นเองทีนี้หลังจากที่เหอตุนโตเต็มวัยแล้วค่ะนางเอกนะคะโตเป็นสาวเหอตุนก็เลย เรียนจบนะคะเป็น แพทย์เนี่ยเป็นจิตเวชเนี่ยนางก็เปิดสตูดิโอให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาของเธอเองค่ะนี่เธอยังได้พบกับเฉียนไข่อี้นะคะเฉียนไข่อี้คือพระเอกนี่เฉียนไข่อี้เนี่ยก็เป็นเด็กที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะซึ่งเฉินไข่อี้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะเพราะฉะนั้นพระเอกไม่ค่อยมีปัญหาค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหานะคะนี่ เหอตุนก็เลยแบบไม่เคยที่จะเข้าใจเฉียนไข่อี้เท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าเฉียนไข่อี้ดูแบบมองทุกอย่างเป็น เป็นความสวยงามไปหมดนะคะ แน่นอนว่าเธอกับเฉียนไคอี้เนี่ยในระหว่างเรื่องนะคะ การดำเนินเรื่องก็จะมีเรื่องราวแบบที่ไร้สาระมากมาย เพราะว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยสังเกตเห็นว่านางเอกมีความเครียดอยู่ในจุดหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยยิ้มไงคะพระเอกก็เลยพยายามที่จะทำให้นางเอกเนี่ยมีความแบบเปิดมากขึ้น แล้วก็มีความสนุกนะคะ มีความยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้นค่ะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะคะ คนสองคนนี้ก็คือถึงแม้ว่าในระหว่างที่ดำเนินเรื่องมาสองคนนี้จะเข้ากันได้ดีเลย โดยเฉพาะเฉียนไคอี้รักนางเอกมากนะคะ แต่ว่านางเอกอ่ะผู้ซึ่งมีปัญหาทางจิตในสุดท้ายนางรู้ค่ะ เธอรู้ว่าเธอมีปัญหา เพราะฉะนั้น ตอนสุดท้ายของนวนิยายต้นฉบับเนี่ยนางเอกก็เลยยังไม่ได้แบบเคียงคู่นะคะ ยังไม่ได้ตกลงที่จะแบบว่ารักหรือว่าใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกับเฉียนไคอี้ที่เป็นพระเอกที่จิงโปหลันเล่นนะคะ ก็ นางตัดสินใจค่ะ เธอตัดสินใจพาคุณแม่ของเธอไปเที่ยวรอบโลกนะคะ ก็คือตัดสินใจปิดสตูดิโอให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยาของเธอ แล้วก็พาคุณแม่ไปเที่ยวรอบโลกค่ะ การเดินทางเนี้ยก็คือเธอตั้งใจว่าจะเป็นการรักษาทั้งจิตของตัวเองแล้วก็จิตของแม่นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นยังไงล่ะคะ ก็จบแบบนี้นะคะในนิยายต้นฉบับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูกันว่าในซีรีส์เนี่ยในเวอร์ชันละครนะคะ จะจบอย่างไร แต่แอดหวานว่าจบอย่างในละครน่ะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าการที่เราต้องดูแลรักษาจิตใจของเราให้ปกติก่อน แล้วก็คนที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดอย่างเช่นคุณแม่เนี่ยให้ดีแล้วก็ปกติที่สุดเนี่ยมันถึงจะทำให้รากฐานของชีวิตเราแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พวกเราก็มาติดตามชมเรื่องนี้นะคะ นักจิตวิทยาหญิงค่ะ ทางโยคูนะคะสำหรับวันนี้แอดวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ